สวัสดีครับเพื่อนๆ คนรักพระทุกท่าน ผมเทพพระสยาม จะนำเหรียญ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก มานำเสนอต่อท่านผู้ชมครับ ประวัติพระครู จุตรการบดี หรือหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เกิดพ.ศ. 2366 ที่ตำบลบ่อผักกูด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี หลวงพ่อทาบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 15 ปี ที่วัดโพธาราม ท่านเป็นพระร่วมยุคสมัยกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ในสมัยท่านมีชีวิตอยู่ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก สาธุชนในสมัยนั้นมีความเลื่อมใส และศรัทธาพระองค์มาก หลวงพ่อทาท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง เช่นตะกรุดมหาอุด พระปิดตามหาอุด และเหรียญพระพุทธ สำหรับวัตถุมงคลของท่านทุกอย่างเป็นมหาอุดสูงส่ง เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชน ทุกชนชั้น ของมีคมปืนผาหน้าไม้ ไม่ระคายเคืองได้แม้สักนิด กระทั่งมือปืนรับจ้างสมัยนั้น ถ้ารู้ว่าคนนั้นแขวนเครื่องราง หรือเหรียญหลวงพ่อทาจะไม่รับงานเด็ดขาด สำหรับหลวงพ่อทาเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคต้นๆ จะถือเป็นวัตถุโบราณก็ว่าได้ ท่านสร้างเหรียญจำนวนไม่มากนัก สมัยก่อนนี้สร้างน้อยครับ เหรียญของท่านถือว่าเป็นเหรียญเบญจภาคี รองจากเหรียญหลวงพ่อกลั่น อยุธยา หายากมากๆมีคุณค่า ราคาแพงมากครับ ยิ่งเป็นเหรียญทองคำ มูลค่าจะเพิ่มสูงมาก สำหรับเหรียญรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง เป็นที่นิยมสูงสุด มีพิมพ์ใหญ่ กลางและเล็ก มีเนื้อทองแดงนวโลหะ ทองคำ เนื้อทองขาวยังไม่ปรากฏครับ ต่อไป ชมเหรียญครับ ผมเล่นพระมา15 ปี ได้มาแค่4 เหรียญแค่นั้นเองครับ เหรียญรุ่นแรกครับ ขยายเลยครับ นี่เลยครับเหรียญรุ่นแรกครับ เป็นเหรียญเล็บมือนาง ไม่มีห่วงครับ เห็นไหมครับ พระพุทธจะนั่งสมาธิอยู่ตรงกลางครับ และมีกระจังล้อมรอบ ด้านบนจะเป็นปกโพครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เนื้อทองคำนะครับ ดูด้านหลังครับ อักขระยันต์ชัดเจนครับ ขอบอักขระยันต์ชัดเจนมากครับ เหรียญทองคำครับเหรียญนี้ ขอบเหรียญ ค่อนข้างจะหนามากครับ เหมือนเอาสอง องค์มาประกบครับหน้ากับหลังครับ นี่ครับ ต่อไปเหรียญที่สองครับ เป็นเหรียญลักษณะเสมาครับ ห่วงปั๊มในตัว พระพุทธนั่งสมาธิอยู่ตรงกลาง มีกระจังล้อมรอบองค์พระอยู่ครับ สังเกตดูครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าจะเบี่ยงไปทางด้านซ้ายครับ เห็นไหมครับ ไม่ตรงนะครับ มองดีๆครับ จะเบี่ยงไปทางซ้ายนิดหนึ่งครับ หลวงพ่อจะใช้รักผสมกับชันโรงคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วทาทับองค์พระไว้หนามากครับ องค์นี้เปิดผิวประมาณ 50% ครับ นี่ครับ ยังเหลือความเก่า ความเป็นธรรมชาติ อยู่ในตัวองค์พระอยู่ครับ ดูด้านหลังครับ ด้านข้างครับ เห็นไหมครับ เหมือนเอาสององค์ประกบครับ เอาองค์หน้ากับองค์หลังมาประกบครับ นี่ครับ ทีนี้มาดูด้านหลังครับ เห็นไหมครับ กระจังตัวนี้ นี่ครับ จะเบี่ยงมาด้านขวาครับ เห็นไหมครับ ไม่ตรงห่วงนะครับ จะเบี่ยงมาด้านขวา เป็นอย่างนี้ทุกองค์ครับ ด้านหน้าจะมีเบี่ยงมาด้านซ้ายครับ นี่ครับ เห็นครับ ไม่ตรงนะครับ จำไว้นะครับ จุดสังเกตสำคัญที่สุดครับ พิมพ์นี้เป็นแบบนี้ทุกองค์ครับ ดูองค์ที่สามครับ องค์นี้เป็น เหรียญทองคำครับ ดูความคมชัด เปิดผิวประมาณ 40% ครับ ยังเหลือความเก่า ความเป็นธรรมชาติขององค์พระอยู่ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับกระจัง ปลายกระจังตรงนี้ครับ จะเบี้ยวมาทางซ้ายขององค์พระ เห็นไหมครับ ไม่ตรงนะครับ เป็นจุดสังเกตครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะเบี้ยวมาทางซ้าย ด้านนี้ก็จะเบี้ยว ไม่ตรงนะครับ เห็นไหมครับ หนาครับเหมือนสององค์ประกบครับ นี่ครับดูครับ หนาครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็น เหรียญทองคำ ใหญ่ครับองค์นี้ครับ นี่พิมพ์ใหญ่ครับ ห่วงปั๊มในตัวครับดูครับ จุดสังเกต นี่แหละครับ เนี่ยปลายกระจัง จะเบี่ยงไปทางซ้ายครับเห็นไหมครับ ไม่ตรงนะครับ จะเบี่ยงไปทางซ้ายนิดหนึ่ง เนื้อพระ พิมพ์พระชัดเจนครับ เนื้อทองคำครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังปลายกระจังนี้ จะเบี่ยงไปทางซ้ายครับเป็นจุดสังเกตครับ ด้านหน้าจะเบี่ยงทางซ้ายขององค์พระ ด้านหลังเบี่ยงทางซ้ายขององค์พระเหมือนกันครับ ทางขวาครับทางขวาครับ นี่ครับจุดสังเกตตัวนี้ครับ นี่ครับ ปลายกระจังนี่ครับ ด้านหลังจะเบี่ยงไปทางขวาขององค์พระครับ ดูความชัดเจนความเป็นธรรมชาติ องค์นี้เปิดผิว ประมาณ 50% ครับ นี่ครับ ท่านมรณภาพปี 2459 อายุ 94 ปีครับ จบแล้วครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม ขอบคุณทุกท่านครับ